ในบรรยากาศเช้าของวันใหม่ เสียงระฆังวัดกังวาน สะท้อนก้องผืนฟ้า ราวกับเสียงดนตรีแห่งสวรรค์ที่นำใจมนุษย์กลับสู่ความสงบ ภายในวัดกลางป่าเขียวขจี ที่รายล้อมด้วยต้นโพใหญ่ พระโพธิสัตว์ผู้หนึ่ง ทรงเดินด้วยก้าวย่างนุ่มนวล ใบหน้าสงบงดงามดังดอกบัวผลิบาน พระองค์เป็นเสมือนแสงสว่างในยุคที่เต็มไปด้วยความหม่นมัวของความทุกข์และกิเลสมนุษย์ พระโพธิสัตว์องค์นี้เดินทางข้ามกาลเวลาเพื่อช่วยปวงมนุษย์ในยุคปัจจุบัน เสียงลมพัดผ่านกลีบดอกบุษบาบาน กระจายกลิ่นหอมของธูปเทียนและไม้หอม ภูมิทัศน์รอบกายเปี่ยมด้วยพลังแห่งธรรมะที่ยังคงครอบคลุมใจผู้เดินทางอย่างลึกซึ้ง ความเงียบสงัดของธรรมชาติผสมผสานกับความลึกลับแห่งกาลเวลา เห็นได้ชัดว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ทันเพียงเพื่อร่างกาย หากเป็นการทดสอบทางจิตใจที่ต้องฝ่าฟันความมืดมนแห่งกิเลสและภยันตรายในโลกสมัยใหม่ พระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่องค์นี้มิได้เดินอยู่เพียงลำพัง ในอ้อมกอดของธรรมะทรงได้รับคำแนะนำจากพระพุทธเจ้าและพระสาวกผู้มีปัญญา พระองค์รู้จักความหมายของกรรมและผลสืบเนื่องจากอดีตชาติที่ยังคงส่งผลให้ปัจจุบันแปลเปลี่ยน พระองค์ทรงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะนำแสงศรัทธาและความเมตตา ความอดทนและความสงบกลับคืนสู่มนุษย์ผู้หลงอยู่ในวัฏจักรแห่งทุกข์ พระโพธิสัตว์จึงเดินทางเข้าหาสังคมเมืองที่เต็มไปด้วยไฟแห่งความเร่งรีบและความโลภ เสียงรถราและความวุ่นวายกลืนกลายกับเสียงเรียกขวัญจากใจที่ลึกที่สุดของมนุษย์ ภายในวัดเล็กกลางใจเมือง ทรงจำลองสภาวะแห่งความสงบ เพื่อให้ผู้คนได้รู้จักธรรมะอย่างแท้จริง พร้อมด้วยเครื่องรางของขลังและสติปัญญาอโหสิกรรมที่ช่วยให้ผู้คนยอมรับการเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิต ขณะที่เวลาผ่านไป ความท้าทายจากสิ่งเร้าสมัยใหม่และอารมณ์แห่งกายใจยิ่งเข้มข้น พระโพธิสัตว์ต้องเผชิญกับวิบากกรรมแต่ละบทที่ซับซ้อน ทั้งความริษยา โกรธเกลียด ความหลงผิดและความกลัวในใจมนุษย์ บางครั้งพระองค์ต้องใช้พลังแห่งสมาธิและปัญญา พร้อมทั้งพระเวทมนต์เพื่อขจัดอุปสรรค ผลงานของชีวิตในอดีตที่ไม่ได้ชำระล้าง สร้างความเจ็บปวดครั้งแล้วครั้งเล่า พระโพธิสัตว์ไม่ละทิ้งความปรารถนาในการช่วยเหลือ แม้จะต้องพบความทุกข์ทรมานจากการทดสอบภายในใจ หลายครั้ง พระองค์ร่วมมือกับเทพารักษ์ผู้ปกป้องธรรมะ เพื่อขับไล่ภยันตรายที่แฝงเร้นในมิติความจริง และความลวง ความเชื่อและความไม่เข้าใจ บทสนทนาระหว่างพระองค์และเทพารักษ์เต็มไปด้วยความเคารพและเคล้าคลึงด้วยพลังแห่งการตรัสรู้ จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในช่วงที่พระโพธิสัตว์กำลังเผชิญกับการทดสอบขั้นสูงสุด พระองค์ต้องยืนหยัดต่อสู้กับมารในรูปแบบใหม่ ทั้งความสับสนในจิตใจและแรงกดดันจากนวัตกรรมโลกสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเทคโนโลยีหรือสื่อสารมวลชนที่รังสรรค์ภาพลวงตาแห่งกิเลส พระองค์ยังคงยึดมั่นในหลักธรรมแห่งสติและปัญญา ด้วยการเจริญเมตตาภาวนาและสัมมาวายามะเพื่อก้าวข้ามทุกข์ การเอาชนะใจตนเองนี้ไม่เพียงแต่พิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจ แต่ยังเผยแสดงถึงปาฏิหาริย์แห่งความเมตตาที่ส่งผ่านจากพระโพธิสัตว์สู่ผู้คนรอบข้าง ผู้ที่ได้สัมผัสรับแสงสว่างแห่งธรรมะ หลายคนเห็นภาพอนาคตของชีวิตที่โล่งโปร่งไร้ความทุกข์ ในที่สุดเมื่อพระโพธิสัตว์ก้าวสู่ความสงบสุขอันลึกซึ้ง พระองค์เผยแสงสว่างอันเรืองรองดุจทองคำบริสุทธิ์สาดส่องทั่วผืนแผ่นดิน พระองค์ได้แสดงให้เห็นถึงคุณธรรมสูงสุดแห่งความเมตตากรุณา ด้วยมือที่เต็มไปด้วยพลังรักและความอดทน ทุกคำสอน ทุกการกระทำเปี่ยมด้วยความจริงแท้ ไม่มีอคติและความเห็นแก่ตัว ธรรมะที่พระองค์นำมา ครอบคลุมทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคต สร้างสรรค์ความสมดุลระหว่างมนุษย์และเทพเทวาที่ปกปักรักษาความบริสุทธิ์ของพุทธศาสนา สุดท้าย เรื่องราวนี้ไม่เพียงจบลงที่ความสงบ พระโพธิสัตว์ยังเผยให้เห็นถึงการท่องเที่ยวในวัฏจักรแห่งภพภูมิต่อไป ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวังและศรัทธา เพื่อเป็นพลังนำพาทุกชีวิตไปสู่เส้นทางแห่งนิพพานนิรันดร์ ธรรมะอันลึกซึ้งในเรื่องเล่านี้จึงเป็นเครื่องย้ำเตือนว่า กรรมและผลแห่งกรรมยังคงเดินทางข้ามกาลเวลาผ่านทุกชีวิต ความเมตตาและสัมมาทิฏฐิคือเครื่องมือสำคัญที่มนุษย์ทุกคนสามารถใช้เพื่อละทิ้งความทุกข์ ทะลุผ่านความหลง และก้าวเข้าสู่ความสงบอันเป็นนิรันดร์ด้วยกัน บนหนทางแห่งพระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านผู้ฟังผู้มีศรัทธา จงน้อมรับธรรมะนี้ไว้ในใจ ดุจแสงสว่างนำทางในยามค่ำคืน เพื่อที่ชีวิตนี้และต่อไปจะเต็มไปด้วยความเมตตาและสันติสุขอย่างแท้จริง